ขอเชิญท่านสาธุชนท่านทั้งหลายที่ใช้มือถือสมาร์ทโฟนที่มีความชอบในคลิปบทสวดมนต์นี้ ฝากท่านทั้งหลายให้กดไลค์ที่ปุ่มนี้ และถ้าท่านอยากเผยแพร่ให้กดแชร์ตามดังรูปที่ปรากฏอยู่นี้ และถ้าท่านทั้งหลายต้องการติดตามคลิปบทสวดมนต์ของเราทุกคลิป ให้กดติดตามที่ปุ่มนี้ดังรูป รวมไปถึงให้กดรูปกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปบทสวดมนต์ของเราทุกคลิปก่อนใคร และขอให้สาธุชนท่านทั้งหลาย จงประสบความสำเร็จบุญหนุนนำด้วยเทอญ ไปรับชมคลิปบทสวดมนต์ต่างๆได้เลยครับ คาถาบูชา พระเจ้าตากสินมหาราช ฟังและสวดเป็นประจำ จะทำให้การดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างราบรื่น เอาชนะทุกอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ทั้งเรื่องการเงิน ตำแหน่งหน้าที่การงาน ค้าขาย ศัตรูหมู่พานพ่ายแพ้ไปในที่สุด หากท่านทั้งหลายมีความศรัทธา โปรดสำรวมจิต แล้วว่านะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปูตากตะกุอิตัน ตากสิน ราชโย ตังอิ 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 เมื่อท่านทั้งหลายได้สวดพระคาถาบูชา พระเจ้าตากสินมหาราช จนครบเก้าจบเรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย เดินทางไปไหนมาไหน ปลอดภัย ไร้ศัตรูหมู่มาร ประสบความสำเร็จในทุกธุรกิจด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ